20 สาววายร้ายที่เก่งและแข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้ครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะนับเฉพาะพวกสาววายร้ายเท่านั้นนะครับ ไม่ได้นับพวกกองทัพเรือรัฐบาลโลกหรือคนที่ตายไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel กับผมคลิปนี้ครับ 20 ผู้หญิงที่เก่งและแข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนเรื่องวันพีซครับโดยคลิปนี้เนี่ยเราก็จะนับเฉพาะพวกเหล่าสาวๆที่เป็นตัววายร้ายนะพวกคณะปฏิวัติบ้างนะครับพวกโจรสลัดพวกวายร้ายอะไรประมาณนั้นครับโดยเราเนี่ยจะไม่ได้รวมพวกสาวๆตัวเก่งๆที่มาจากฝ่ายรัฐบาลโลกหรือว่าฝ่ายกองทัพเรือครับรวมถึงตัวละครตัวไหนที่ตายไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เอามารวมด้วยนั่นเองครับโดยเราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 20 สาวร้ายในคลิปนี้ครับ โดยเราจะแบ่งการพูดเป็น 2 ช่วงครับ ช่วงแรกเนี่ยครับเราก็จะเป็นการจัด 10 อันดับนะครับ โดยเรียงอันดับตามค่าหัวครับ ส่วนช่วงที่2ครับอีก 10 ตัวหลังนะครับเราก็จะพูดถึงสาวๆที่มันเก่งเหมือนกันนะ แต่สาวๆกลุ่มหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการจัดอันดับนะครับ เพราะว่าสาวๆบางตัวเนี่ยมันจะไม่ได้มีค่าหัวครับ หรือสาวๆบางตัวมีค่าหัว แต่ว่าค่าหัวยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเงี้ยนะครับทำให้การจัดอันดับเนี่ยมันก็จะดูคลุมเครือนะครับ ก็เลยขอพูดแบบไม่ได้จัดอันดับแล้วกันนะสำหรับสาว 10 ตัวหลังนะอ่ะโอเคก็ผมมาดูสาวๆ10 อันดับแรกเลยครับว่ามีสาวๆคนไหนบ้างครับที่เก่งแข็งแกร่งโหดสัตว์รัสเซียที่สุดในโลกครับ โดยการจัดเด่นนะครับก็จะเรียงลำดับตามค่าหัวไปเลยนะครับสำหรับ 10 อันดับแรกนะ เริ่มต้นด้วยอันดับที่ 10 ร่วมครับคือเธอ 2 คนนี้เนี่ยค่าหัวเท่ากันนะครับก็จะเป็นพี่น้องกอกรครับก็จะมีโบอาทันเดอร์โซเนียครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือโบอามารินโกครับตัวโซเนียเนี่ยผมเขียวๆนะครับมารินโกเนี่ยผมส้มๆนะครับทั้งคู่ครับค่าหัว 40 ล้านเบลีครับก็จะเป็นคนของกลุ่มโจรสลัดคุจานั่นเองครับก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดหญิงกลุ่มนี้ครับแถมทั้งคู่เนี่ยยังเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจได้อีกด้วยครับฮาคิเองก็ใช้ได้นะใช้ได้ทั้งฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตครับอันดับที่ 9 กลุ่มหมวกฟางส่งเข้าประกวดครับนามิจังนั่นเองครับค่าหัว 66 ล้านเบลีครับก็ใกล้ที่จะจบภาควาโนะนี้เข้าไปทุกทีแล้วครับหลังจากจบภาควาโนะนี่ค่าหัวก็คงไม่ได้ 66 ล้านนะ มีสิทธิ์ที่จะทะลุ100 ล้านอยู่แล้วครับนามิฉายาแมวขโมยของกลุ่มหมวกฟางเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยก็คือเป็นอันดับท้ายๆของกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเป็นภาระของกลุ่มอะไรมากมายครับถึงแม้ว่าจะหนีบ่อยก็ตามทีนะ ถึงเวลาจะสู้เธอก็สู้นะครับแถมปัจจุบันนี้นะครับก็ได้รับพลังของบิ๊กมัมมาอย่างเต็มตัวครับก็คือซูดนะครับก็เรียกว่าพลีใจถวายกายให้กับตัวนามิแบบ 100% ไปแล้วครับส่วนทางด้านอันดับที่ 8 ครับค่าหัวของอันดับที่ 8 ก็เป็นเลข 8 เหมือนกันครับเป็นอดีตค่าหัวของเธอครับ80 ล้านเบลีครับเป็นว่าที่ภรรยาของลูฟี่ครับโบอาแฮนค็อกครับเป็นสาวที่เพียบพร้อมทั้งเรื่องความแข็งแกร่งและความสวยงามครับฮาคิใช้ได้ทั้ง 3 รูปแบบครับพลังจากผลปีศาจก็มีนะครับเรื่องความงดงามผู้คนในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยต่างยกให้เป็นเสียงเดียวกันครับว่าโบอาแฮนค็อกจักรพรรดิดีๆคนนี้ครับแหม เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกแล้วว่างั้นเลยนะอันนี้ก็ต้องย้ำไว้อีกครั้งนึงครับว่าเรียงลำดับตามค่าหัวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหงุดหงิดว่าทำไมแฮนค็อกหล่นมาอันดับที่8นะ <laughs> คือแฮนค็อกมันเป็นอดีต7เทพโจรสลัดนะครับค่าหัวโดนยกเลิกไปนานแล้วคือจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี้ยพวกเหล่า7เทพโจรสลัดมันเป็นอดีต7เทพไปแล้วด้วยซ้ำนะเพราะว่าระบบ7เทพเนี่ยมันโดนยกเลิกครับแล้วก็กำลังมีการปรับค่าหัวใหม่ของพวกเหล่า7เทพนะถ้าเกิดว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยแฮนค็อกไม่น่าจะได้มีค่าหัวแค่ที่80ล้านแล้วล่ะค่าหัวน่าจะโดนปรับใหม่ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่าค่าหัวใหม่ของแฮนค็อกอ่ะเธอยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราเรียงลำดับตามค่าหัวนะครับไม่ได้เรียงลำดับตามความแข็งแกร่งนะครับถ้าเรียงลำดับตามความแข็งแกร่งนะครับแฮนค็อกนี่ก็ติด1ใน3แน่นอนนะอันดับที่7ครับนิโคโรบินแห่งกลุ่มหมวกฟางครับค่าหัวปัจจุบันของเธอครับสูงนะก็ทะลุ100ล้านนะครับ130ล้านเบลีครับหลังจากจบภาควาโนะนะครับค่าหัวก็คงโดนปรับขึ้นไปอีกเช่นกันนะครับแล้วล่าสุดนี่ได้พลังใหม่มาด้วยนะครับเป็นความสามารถที่แท้จริงของเธอนะหลังจากที่ได้รับการฝึกฝนกับคณะปฏิวัติมา2ปีครับกลายเป็นโรบินร่างยักษ์ใหญ่ครับแล้วก็น่าจะใช้ฮาคิเกราะได้แล้วด้วยนะครับอันดับที่6ครับผมบอนนี่ครับหนึ่งในเศษซูเปอร์โนวาที่บทห่างหายไปนานมากแล้วครับผมนานมากจริงนะล่าสุดก็มีบทบาทในภาครีเวอรี่นิดนึงนะเหมือนจะไปช่วยคูมะอะไรอย่างนั้นครับแล้วก็นั่นแหละมีบทแค่นั้นแล้วก็หายไปอีกแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนติดร่างแหหรือว่าซวยไปกับพวกซาโบอะไรด้วยหรือเปล่านะค่าหัวของบอนนี่นะครับเราก็จะรู้แค่ว่าเธอค่าหัว140ล้านเบลีครับก็จะเป็นค่าหัวในครั้งแรกที่เธอถูกเปิดตัวมาในฐานะ11ซูเปอร์โนวานะครับหลังจากผ่านช่วง time skip มาแล้วอย่างที่บอกครับว่าเธอเนี่ยมีบทบาทในภาครีเวอรี่นิดนึงนะครับแต่ว่าในการแนะนำตัวของเธอเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกค่าหัวใหม่ของเธออยู่ดีครับว่าค่าหัวเท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะโดนปรับขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าค่าหัวเนี่ยจะโดน stop อยู่ที่เท่าเดิมนะอันดับที่5ครับค่าหัวกระโดดขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับจากบอนนี่เมื่อกี้แค่140ล้านนะครับคราวนี้มาถึงตาอุนติครับค่าหัวปาไป400ล้านเลยทีเดียวเชียวนะเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักของกลุ่มไคโดครับโดยตัวเธอเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน6ล่องนภาด้วยนั่นเองครับก็ใช้ได้ทั้งฮาคิเกราะฮาคิสังเกตครับพ่วงด้วยความสามารถจากผลปีศาจสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ครับอันดับที่4ครับเป็นผู้บริหารของกองทัพปฏิวัติครับเบลโลเบตตี้ครับก็ค่าหัวของเธอเนี่ยก็เพิ่งจะถูกเปิดเผยมาในปีนี้นะครับค่าหัวของเบตตี้ก็จะอยู่ที่457ล้านเบลีนั่นเองครับมาต่อกันที่อันดับที่3กันต่อเลยครับแบล็กมาเรียครับก็จะเป็น1ใน6ล่องนภาด้วยเช่นกันครับค่าหัวของเธอ480ล้านเบลีครับใช้ได้ทั้งฮาคิเกราะฮาคิสังเกตเหมือนกันครับแล้วก็มีพลังจากผลปีศาจสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์นะครับแต่ว่าสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์ของแบล็กมาเรียเนี่ยก็จะไม่ได้ถึงขั้นขึ้นชื่อเรื่องความอึดอะไรสักเท่าไหร่นะ พอร่างไฮบริดอย่างที่เห็นนะครับว่าแหมครึ่งบนนี่เป็นมนุษย์ล้วนๆนะครับโดนตบโดนตีนี่รับ damage เข้าไปอย่างจังครับคือความสามารถของ Black Maria เนี่ยครับไอแมงมุมตัวนี้เนี่ยมันจะมีความหลากหลายในการต่อสู้ครับเน้นสร้างความเสียหายในวงกว้างอะไรซะมากกว่าครับเรื่องความอึดเนี่ยครับก็จะไม่เท่ากับพวกไดโนเสาร์หรืออะไรพวกนั้นนะค่าหัวสูงเป็นระดับที่2ครับแน่นอนครับว่าเป็นชาร์ลอตสโมตี้ครับเฉียดพันล้านนะครับลูกสาวของบิ๊กมัมนะครับผมค่าหัวของเธอครับ932ล้านเบลีครับจริงๆแล้วในภาควาโนะเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในตัวละครนะครับที่มาพร้อมกับบิ๊กมัมนะครับแต่ว่าพอโดนเตะเรือตกหล่นลงไปก็นะ <laughs> บทแทบจะไม่มีครับจะขึ้นมาโดนเตะล่วงไปอีกแล้วนะครับน่าสงสารเหมือนกันนะครับค่าหัวนี่เฉียดพันล้านนะครับจะมีบททั้งทีนี่ก็โดนแกงตลอดนะแล้วก็มาถึงอันดับที่1ครับแบเบอร์ชัดเจนครับผมบิ๊กมัมนะครับก็การที่เธอเป็นอันดับหนึ่งนี่อาจจะเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลเลยก็ได้นะ เพราะก็ยังนึกไม่ออกเลยครับว่ามันจะมีใครที่จะมีค่าหัวสูงไปกว่าบิ๊กมัมได้อีกไหมนะครับบิ๊กมัมจักรพรรดิแห่งโลกใหม่หญิงแก่แม่ม่ายคนนี้ครับมีค่าหัวสูงถึง 4,388 ล้านเบลีครับเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วครับว่านอกจากเธอจะมีค่าหัวสูงที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้ครับคงต้องนับว่าเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับ10ตัวแรกครับอย่างที่บอกไปครับว่าเป็นการจัดอันดับแล้วก็เรียงตามค่าหัวครับมาดูอีก10สาวโหดสุดแข็งแกร่งครับที่บางตัวยังไม่มีค่าหัวครับส่วนบางตัวก็มีค่าหัวนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ค่าหัวของเธอนะ มาเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยครับผมสาวสวยอย่างยามาโตะนะครับคนที่ออกตัวแรงแล้วก็อยากจะขึ้นเรือเดินทางผจญภัยไปพร้อมกับพวกลูฟี่เสียเหลือเกินนะครับถ้ามีค่าหัวนะโอ้ค่าหัวคงสูงมากนะพลังผลปีศาจนี่ก็เป็นสัตว์มายานะครับฮาคิราชันก็มีครับแล้วก็เป็นถึงขั้นการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้อีกด้วยนะถือว่าโหดเกินไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีค่าหัวนะเพราะว่า สู้กับระดับจักรพรรดิตัวตัวได้นะครับแล้วก็โอ้พอฟัดพอเหวี่ยงแล้วก็ยังรอดได้มาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเก่งมากนะคนที่2ครับปัจจุบันนี้เนี่ยเธอเป็นสมาชิกของกลุ่มหนวดดำครับผมคาตาลีนาเดวอนครับฉายานักล่าจันเซียวครับก็เป็นหนึ่งในนักโทษที่หลบหนีมาจากคุกนรกอิมเพลดาวเลเวล6นะครับด้วยชื่อชั้นของคุกนรกเลเวล6นี่ค่าหัวของเธอนี่ก็พอเดาได้อยู่แล้วครับว่าอยู่ในระดับหลายร้อยล้านนะความโหดแล้วก็คดีที่เธอก่อนี่ก็โหดร้ายมากครับจนถึงขนาดที่ว่าต้องลบตัวตนให้หายไปจากประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับฝีไม้ลายมือคือยังไม่เห็นนะครับแต่มั่นใจเลยครับว่าโหดแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะคนที่3ชูก้าครับไม่มีค่าหัวอีกด้วยเช่นกันครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ครับมาพร้อมกับความสามารถผลปีศาจโกงๆนะครับใครที่โดนเธอสัมผัสเนี่ยกลายเป็นของเล่นแบบแน่นอน 100% นะคือโกงมากนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับโดนตัวเท่ากับแพ้นะคนที่4ครับเพโลนาอดีตเนี่ยเคยอยู่กับเก็กโคโมเลียครับปัจจุบันนี้ ดูเหมือนว่าจะเดินทางไปหาโมเลียด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับเรื่องฝีมือในการต่อสู้ของเธอเนี่ยไม่ได้เห็นชัดๆนะครับว่าเธอแบบต่อยตีตบตีอะไรเก่งไหมครับแต่ที่โกงมากๆเนี่ยก็คือความสามารถจากผลปีศาจของเธอนั่นแหละนะครับสร้าง ghost สร้างวิญญาณออกมาได้ครับแล้ว ghost พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้สภาพจิตใจของคู่ต่อสู้นั้นอ่อนแอลงอย่างมากนะครับจนหมดกระจิตกระใจในการต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะคนที่5ครับผมเลจูไม่มีค่าหัวอีกด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นลูกสาวนะครับที่ไงเป็นองค์หญิงของกองทัพเจอมานะ เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่แข็งแกร่งมากๆครับก็เป็นพี่สาวสุดสวยของซันจินะครับผมโอ้สวยเซ็กซี่มากนะนี่ขนาดคิ้วม้วนยังสวยขนาดนี้นะถ้าวาดให้คิ้วไม่ม้วนจะสวยขนาดไหนนะ ตกลงว่าสวยไม่สวยนี่ไม่ได้เกี่ยวที่คิ้วนะเกี่ยวที่โครงหน้าเบ้าหน้านะคนที่6โคอาล่าครับก็เป็นคนจากคณะปฏิวัติเหมือนกันนะครับผมปัจจุบันนี้เธอเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยค่าหัวออกมาครับแต่ด้วยการที่เธอเป็นหนึ่งในคณะปฏิวัตินะครับก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันครับที่คนอย่างเธอเนี่ยจะต้องถูกตั้งค่าหัวไว้บ้างอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะมากหรือน้อยแค่นั้นเองนะเรื่องฝีมือส่วนตัวของเธอจริงๆแล้วเก่งมากนะครับเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ฝึกสอนโรบินนะครับเกี่ยวกับวิชาต่อสู้นะครับในช่วงที่โรบินเนี่ยมาอยู่กับคณะปฏิวัติด้วยนะมาดูคนที่ 7 กันบ้างครับผมเบบี้ไฟครับเบบี้ไฟก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของดองกี้โฮเต้เหมือนกันนะครับดองกี้โฮเต้นี่ก็มีผู้หญิงเก่งๆในกลุ่มเยอะนะเป็นหนึ่งในกำลังรบหลักเป็นหนึ่งในกลุ่มต่อสู้หลักของดองกี้โฮเต้นะครับเพราะฉะนั้นครับฝีมือเธอเนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้วแน่นอนครับและแหมชอบ character ของเบบี้ไฟนะ แต่งตัวแบบออกเป็นแนวสาว maid นะครับน่ารักเซ็กซี่นะแต่ว่าต้องตัดใจนะปัจจุบันนี้ก็ตกเป็นของดอนไซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ดอนไซได้ภรรยาสวยด้วยนะคนที่8อามันเด้ครับอันนี้เนี่ยผมจับหยิบยัดใส่เข้ามาเองนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะพวกเหล่าลูกๆบิ๊กมัมที่เป็นผู้หญิงอ่ะดูแล้วมันก็เก่งทุกตัวนะเป็นลูกของบิ๊กมัมที่แม่งบิ๊กมัมนี่แม่งก็ผลิตลูกๆมาเป็นกำลังรบของกองทัพตัวเองนะครับเยอะมากครับเยอะจนเลือกไม่ถูกนะครับว่าจะเอาใครมาใส่ในอันดับดีครับแต่ถ้าจะให้เลือกสักคนผมขอเลือกเจอามันเด้ตัวนี้แล้วกันนะครับคือชอบตอนที่เธอมีบทบาทที่เธอใช้ดาบผ่าคิงบามนะครับที่ค่อยๆผ่าแบบ slow slow นะ เป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงความซาดิสของเธอคนนี้มากนะครับคนที่9และคนที่10ขอพูดไปพร้อมกันเลยครับแครอทและวันด้านะครับเรียกว่าการที่2คนนี้เนี่ยแปลงร่างเป็นร่างซูลองได้เนี่ยเคยทำให้เปรอสเปโลนั้นตกที่นั่งลำบากมาแล้วนะครับและถ้าในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยถ้าพวกเธอได้ใช้ร่างซูลองที่นานพอครับก็อาจจะมีสิทธิ์เอาชนะเปรอสเปโลได้เลยนะแต่บังเอิญว่าสวยนิดนึงนะ ใช้ร่างซูลองแบบขาดตอนนะครับดวงจันทร์อะไรมันหายไปซะก่อนนะครับก็เก่งมากๆนะคือการที่เผ่ามิงแปลงร่างเป็นร่างซูลองนี่คือแบบโอ้พลังมันแบบเหนือชั้นมากนะครับวันด้าและแครอทคือเธอเป็นเผ่ามิงถูกไหมครับและปัจจุบันนี้เนี่ยเผ่ามิงก็เป็นพันธมิตรกับพวกกลุ่มหมวกฟางครับจึงนับได้ว่าวันด้าและแครอทนะครับผมก็กลายเป็นเสา สาวๆวายร้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เคลื่อนไหวแล้วก็เป็นพันธมิตรกับกลุ่มโจรสลัดนะครับก็เลยจะขอนับรวมด้วยไปเลยกันแล้วกันนะแล้วทั้งหมดนี้ครับก็คือ20หญิงสาววายร้ายครับตัวโหดตัวเก่งตัวแข็งแกร่งแห่งโลกวันพีซครับสาวๆหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เก่งอย่างเดียวนะก็อย่างที่เห็นครับว่าหลายๆตัวนี่คือสวยด้วยนะครับเป็น character นะครับเป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องวันพีซอยู่แล้วครับสาวๆหลายๆตัวมักจะสวยนะผม สวยมีเสน่ห์เป็นที่ตราตรึงใจมากนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ